สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูชนค่ะ ค่ะ คุณครูชนนะคะ วันนี้จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องการปฏิบัติตนในวันเด็กนั่นเอง เด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ สบายดีกันใช่ไหมคะ ส่วนคุณครูชนก็สบายดีค่ะ ค่ะ เด็กๆอย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ ให้แข็งแรงนะคะ ช่วงนี้อากาศหนาวเย็นค่ะ ไปที่ไหนก็ใส่เสื้อผ้านะคะ ให้อบอุ่นร่างกายด้วยนะคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ ค่ะ และคุณครูชนนะคะ ก็จะพาเด็กมาเรียนรู้เรื่องการปฏิบัติตนในวันเด็กนั่นเองค่ะ เด็กๆไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างคะ ในวันเด็ก ไปเที่ยวหลายที่เลยใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ไปเที่ยวในที่ต่างๆนะคะ ก็ไปกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ปฏิบัติตนเป็นเด็กดีนั่นเอง เก่งมากเลย การปฏิบัติตนในวันเด็กนะคะ เด็กๆต้องปฏิบัติตนเป็นเด็กที่ดีนะคะ มีระเบียบวินัยนะคะ ไม่ดื้อนะคะเด็กๆ แล้วเด็กๆก็จะเป็นเด็กที่น่ารักและเก่งมากเลยค่ะ และเมื่อไปกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กๆต้องเป็นยังไงคะ มีระเบียบวินัยด้วยใช่ไหมคะ เช่นอะไรคะ เมื่อเด็กๆไปในสถานที่ต่างๆ เมื่อมีการเล่นของเล่นหรือว่าการต่อแถว การต่อแถวนะคะ เข้าไปเล่นของเล่นชนิดต่างๆนะคะ เด็กๆต้องต่อแถวให้เป็นระเบียบวินัยนะคะ และเด็กๆก็จะเป็นเด็กที่น่ารักเลยนะคะ การปฏิบัติตนในวันเด็กนะคะ ไม่เฉพาะอยู่ที่นอกสถานที่นะคะ อยู่ที่บ้านเด็กๆเอง เด็กๆก็เป็นเด็กที่น่ารักและเป็นระเบียบวินัยได้เช่นเดียวกันนะคะ เช่นอะไรคะ เมื่อเด็กๆนะคะ เล่นของเล่นอยู่ที่บ้านนะคะ เด็กๆต้องทำยังไงคะ เก็บของเล่นให้เป็นระเบียบวินัยนั่นเอง เท่านี้เด็กๆก็เป็นเด็กดีและเป็นเด็กที่น่ารักนั่นเอง และคุณพ่อคุณแม่ก็จะรักเด็กๆมากเลยนะคะ เพราะเด็กๆเป็นเด็กที่เป็นเด็กดี มีระเบียบวินัยนั่นเอง และช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทำความสะอาดบ้านนะคะ เช็ดปัดถูนะคะ ที่บ้านที่เด็กๆพอทำได้นั่นเอง เท่านี้เด็กๆก็เป็นเด็กดีแล้วค่ะ ค่ะ และในวันนี้คุณครูชนนะคะ ก็ฝากเด็กๆนะคะ ทบทวนคลิปวิดีโอทุกๆคลิปเลยนะคะ ที่คุณครูชนได้ส่งไปให้นะคะ เก่งมากเลยค่ะ และในวันนี้คุณครูชนนะคะ ก็ฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้ก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ